นายจำนง สวัสดิ์วงศ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานี รายงานสถานการณ์อุทกภัย ปัจจุบันยังมีน้ำท่วมขังพื้นที่ราบลุ่ม ริมฝั่งแม่น้ำตาปีรวม 2 อำเภอ คือที่อำเภอบ้านนาเดิม 2 ตำบล และอำเภอพุนพิน 5 ตำบล แนวโน้มสถานการณ์ในพื้นที่โดยรวมฝนหยุดตก แม่น้ำตาปีลดระดับลงอย่างต่อเนื่อง คาดว่าจะเข้าสู่ภาวะปกติ 1-2 วันนี้ ด้านนายวิชวุทย์ จินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีมอบเงินค่าจัดการศพ และเงินสงเคราะห์ครอบครัวจำนวน 59,400 บาท ให้แก่ครอบครัวนายชัยวัฒน์ ศรีชัยชนะ ที่บ้านเลขที่ 31/5 หมู่ 5 ตำบลพุมเรียง อำเภอไชยา ซึ่งเสียชีวิตจากการออกเรือหาปลาเมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา พร้อมกับสั่งการให้อำเภอร่วมกับประมงอำเภอ เทศบาลตำบลพุมเรียงและชาวเรือ หารือกำหนดมาตรการด้านความปลอดภัยร่วมกัน เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความสูญเสียในลักษณะดังกล่าวอีก วิภาวรรณ เทพประยูร สวท.สุราษฎร์ธานี รายงาน